มีนาว
ทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงปลาทู
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ทอดปลาทูอยู่ ไปซื้อมาจากตลาดแล้ว แล้วทีนี้ตอนแรกกะว่าจะซื้อปลาทูที่เขาทอดแล้วอะ
อืม
แต่มันไม่มีก็เลยซื้อดิบ ก็เลยต้องเอามาทอดเอง
แล้วก็มากินอะไรยาก
ก็อยากกินอะ เดี๋ยวเรารอก่อน ทอดเสร็จแล้ว เราก็จะต้องไปทำน้ำจิ้ม
ๆทำน้ำจิ้มเองด้วย โอ้โหย
แล้วอยากกินไหม
อยากกินครับ แต่มันยุ่งยาก
แต่ว่าเราจะต้องทำน้ำจิ้มไปด้วย ถูกไหม
อืม
ดีกว่าต้องมานั่งรออยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของน้องโมเอง ต้องใส่พริกสดกับพริกขี้หนูผสมกัน เอาเผ็ดไหมน้อง
เอาที่เธอกินอ่ะ
เผ็ด ตอนแรกไม่มีครกเนาะ แล้วเขาก็แอบไปซื้อมา
อืม
ใส่น้ำตาลกันกระเด็นนะจ๊ะ
งั้น
ใส่กระเทียม แล้วก็โขลกไปจนแหลก
เธอต้องกลับเปล่า
กลับบ้านเหรอ
กลับปลา
อ๋อ ไว้ แล้วก็อันนี้ถ้ามีเมี่ยงอ่ะ ก็ต้องมีถั่วตัดเนาะ
ถั่วตัด
ถ้าเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดอ่ะ
ไหนถั่วตัดเป็นยังไง
เป็นถั่วตัดแบบ อ๋อ มันจะหวานหวาน มันจะผสมน้ำตาลหน่อย มันจะทำให้น้ำจิ้มเราแบบข้นๆเหนียวเหนียว
นี่คือสูตรเฉพาะตัวเหรอ
ไม่ใช่ ทั่วไปแหละ
อ๋อ
แต่มันต้องเป็นน้ำจิ้มเมี่ยงไง ก็ตำไปกับพริกเลย ถ้าไม่พอเราก็ใส่อีก อะไรเด้อ แล้วก็เราก็ต้องมาดูปลาทูต่อนะ เดี๋ยวไม่
แค่นี้แหละ
อันนี้เราก็ใส่น้ำอุ่นไปแล้วนะ น้ำตาล
น้ำมันเยอะไปไหมเนี่ยไม่ข้นเลย ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ตำถั่วเพิ่ม
เธอพลาดใช่ไหม <laughs> ใส่น้ำเยอะ
ใช่จริงๆน้ำมันต้องน้อยกว่านี้
วายมันก็ไม่อร่อยแล้วดิ
อร่อย
ก็ไม่ใส่ผงชูรสเยอะขนาดนั้นนะ <laughs>
ค่อยอร่อย อร่อยเวอร์
จริงปะเนี่ย โอ้โห ยังเด็ดอะ
ว้าว ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเดี๋ยวมันเป็นน้ำไปอ่ะเดี๋ยวต้องใส่ถั่วตัดเพิ่ม โอเคจ้า ก็เสร็จแล้วทอดปลาทูเสร็จแล้วตามน้ำจิ้มเสร็จแล้ว กินเลยน้องอ่ะ
เธอยัง ไม่ทักทายทุกคนเลยนะเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมากินเมี่ยงปลาทูกัน
อยู่กับนิวกับโมกับช่องหน้าสด Channel
อีกแล้ว กิน ร้อนมากแหละ
เขาต้องไปเปิดแอร์
ทอดปลาทูหน้าก็ร้อนเหงื่อก็ออก ตามน้ำจิ้มอีกโอ้ยกว่าจะได้กิน
ก็เธออ่ะอยากจะกินเองอ่ะ
อ่ะกินเขารู้ว่าเธอต้องหยิบผักอะไรก่อน
นี่
อ่ะ ปลาทูจิ๋วจิ๋วแต่มีปลาทูใหญ่ด้วยนะแต่ว่าปลาทูใหญ่มันไม่อร่อยต้องหยิบปลาทูเล็ก
ร้อน
ๆร้อนมั้ง
ใช่ร้อน ใส่ปลาทู
คลิปนี้ต้องใช้มือนะจ๊ะ โอ้ยร้อนจัง ปลาทูอร่อย ถ้าใครทำแล้วไม่มีขนมจีนก็ใช้เป็นเส้นหมี่ก็ได้นะ
อืม
เส้นหมี่ก็อร่อย ผักมาเป็นส่วน
ชน อร่อย อร่อยเมื่อเธอตำอร่อยจัง <laughs> เค้กเลยนี่ที่เด็ดอยู่ที่นี่เลยน้ำจิ้มเลย โห อยากให้คนอื่นมาลองจังเลย
เขาไม่ปฏิเสธเลยเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ
<laughs>
จริง
โคตรอร่อยอร่อยแบบเปิดร้านได้เลยเนี่ย
น้ำจิ้มแบบไม่มีอะไรโดดเด่นอ่ะคือมันเข้ากันหมดอ่ะ
อืมอร่อยจัดเลยอ่ะ
เผ็ดนะเนี่ย
อุ้ยแต่เผ็ดงานนี้กำลังดี ต้องคอยระวังก้างด้วยนะ
ใส่ผักกระเฉดด้วยเหรอ
อืมใส่หมดเก็บหมด อร่อยมากเลยน้อง
อร่อยไม่มีที่ติเลย
เพราะเธอใส่ผงชูรสไปครึ่งซอง
ก็อาจเป็นไปได้
อร่อยจัดเลยอะหยุดไม่อยู่แล้วอะเออจริงๆน่ะเวลาเราไปแบบตลาดนัดอะเวลาที่เราไปเดินอะมันน่ามีขายแบบแบ่งขายเนาะแบบทำเป็นคำเป็นคำไว้ให้อะ
แบ่งขายแล้ว ก็ไม่อร่อยดิน้อง มันจะไม่ได้อรรถรส
อ๋อเหรอ นั่งกินสดๆเหรอ
แต่เวลาไปตลาดอะนิวอาจจะไม่ชอบไปด้วยเพราะว่าคนเยอะอึดอัดนู่นนี่นั่น โมก็ต้องไปคนเดียว เพราะว่าโมชอบเดินตลาดชอบเดินหาซื้อผักซื้อของอะไรเงี้ยชอบเลยอะให้ไปทุกวันยังได้เลย
โอ้โห อร่อยอะ
อร่อยจริง
อืม แบบจริงๆเลยอะ
แต่เธอไม่ชอบกินผักใช่ไหม
ก็
นอกจากกินเมี่ยงกินอะไร
เขาก็กินได้หมดแหละ ปลาทูแพงไหม
เข่ง25 3ตัว
เราซื้อมากี่ตัวตอนนี้เราทอดมา6ตัว
ซื้อมา8ตัว
อ๋อเข่งละ25เข่งหนึ่งมี3ตัว
อีกเข่งยังมี2ตัว
อ๋อทั้งหมด 75
เพราะว่าตัวถ้าเข่ง3ตัวมันจะตัวเล็ก แต่ว่าอีก2ตัวมันจะตัวใหญ่หน่อย
เราซื้อมาทั้งหมด75ปลาทูแล้วผักอ่ะ
ผักน่าจะ95รวมหมดเลย
เดี๋ยวก็แช่ผักไว้ในตู้เย็นแล้วมากินเดี๋ยวส้มตำอีกมื้ออีก เฮ้ย แกะให้น้อง
ประหยัดด้วยนะแกะให้เขามีก้างด้วยเหรอ วางยาปะเนี่ย
<laughs> มันมีก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเมี่ยงปลาทูแบบ Home Home แบบบ้านๆมาทำกินเองใช่ไหม
ทำกินเองไม่ได้ออกไปไหนร้อนอะไรเงี้ย
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม เอาแบบซูมสักนิดนึงไหม
เอาละอ่ะ อันนี้แบบมามุมใกล้กันบ้างนะ จะบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะจริงๆนะ ต้องเชื่อนะ
<laughs> ต้องเชื่อด้วยเหรอ
ใครที่แบบทำกินเองที่บ้านก็ได้อะแบบง่ายๆอะใส่ผักลงไปผักกระเฉดก็ใส่ลงไป ผักชีต้นหอมก็ใส่ลงไป
ทำไมเหมือนกินผักเพียวเลย
ราดเลยจ้า คำใหญ่ๆคำโอะโอะ อ่า
นี่ถ้าเขาไปกินเองก็แบบว่าจะใส่ผักอะไรก็ได้ใช่ไหมตามใจ
ค่ะ มันอร่อยจริงๆอ่ะ จริง พูดอีกก็อร่อยอีกอ่ะ หรือว่าผงชูรสเยอะเกินไป
อืม
กินไหมเขาทำให้เธอ
อืม
อันนี้แบบเอาไว้กินทีหลังนะ
อืม เนี่ย
ราดลงไปเลยจ้า
นี่คือของเขาเหรอ
ใช่อ่ะ คำโตๆ เป็นไงอร่อยไหม พูด
อืม ลำบาก
กินเก่ง กินผักเก่งนะเนี่ย
Very good อืม
อร่อยสุด จริง อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
โอ้
แซ่บวะ
แบบอืม
อยากให้เพื่อนๆมากินด้วยจังเลย
นั่นน่ะดิ
จะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน เพื่อนๆบอกจะพูดอะไรนักหนา รู้แล้วว่าอร่อย
จริงอะที่เด็ดอะคือน้ำจิ้มอย่างเดียวเลยเนี่ย
อืม
แล้วเธอจะแนะนำน้ำจิ้มว่าต้องทำยังไง
ก็เขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงทำอร่อยอะ
เขาว่าคนอื่นเขาทำอร่อยจริง
อ๋อเหรอ
อืม
มันแค่ส่วนผสมง่ายๆใช่ไหม
ใช่ แต่ที่สำคัญเมี่ยงอ่ะ น้ำจิ้มต้องมีถั่วตัดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเพิ่มแบบความหวานกลมกล่อมอะไรเงี้ยไงน้ำปลาอะไรเงี้ย
อืม แต่เมื่อกี้เหมือนเธอใส่น้ำร้อนแล้วเธอพลาดไปใส่น้ำร้อนเยอะด้วยใช่ไหม
อืม
มันเลยไม่ข้น
อืม
แล้วเธอแก้ด้วยอะไร
แก้ด้วยตำถั่วเพิ่ม
อืม อร่อยกว่าแบบซื้อ ที่ร้านอีกอะเนี่ยไม่เคยกินน้ำจิ้มเมี่ยงอร่อยเท่านี้เลยนะ
อืม เอาแล้ว
<laughs> จริงน้ำจิ้มอันนี้อร่อยสุดเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆไม่เคยกินอร่อย
ถ้าเขาไม่อยู่กับเธอเธอทำไง
เขาก็ไม่ต้องกินเมี่ยงสิ
ก็อยากกินจัด
ก็ไปซื้อ แต่ทุกทีเธอทำก่อนอันนี้ก็ไม่ได้อร่อยเท่านี้นะ
หรอ
เออที่เธอเคยทำจำได้ไหม
อืมก็ใช่
แต่อันเนี้ยคืออร่อยมาก ปลาทูก็กรอบ
ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรอะนอกจากคำว่าอร่อย ปากเหม็นเหมือนกันอีกแล้ว
ใส่ให้เขาด้วย
อืม
ชง
โอเคค่ะ วันนี้เราก็มากินเมี่ยงปลาทูโฮมแบบ Home Home เจอกับเราคลิปหน้า
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกับช่อง
ช่องอะไร
น้าสด น้าสด Channel
ช่องมีนาวนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีนาว